หลายคนต้องการนะฮะสำหรับปฏิทินดาราช่องสามซึ่งปฏิทินดาราปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละ ตอนนี้ออกมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้วเราก็เลยรีบเลยเมื่อวานนี้รถบรรทุกมาส่งที่ช่องสามเราก็เลยไปขอมาเลยมา
ไม่ได้ขอเรียกว่าไปตบทรัพย์
ไปตบซับมาเลยบอกว่าขอก่อน ขอก่อนแจกไม่แจกไม่รู้แต่ตอนนี้ขอมารีวิวก่อนนะฮะให้ได้ดูกันหน้าปกปฏิทินสวยงามแบบนี้นะฮะสวยงามแบบนี้ดารากว่าสี่ดาราสี่สิบเอ็ดชีวิตก็มาเรียงเป็นรูปเลขสามเนี่ยแหละฮะฉันชอบนะฉันชอบหน้าปกเดือนกรกฎาคมนะฮะหนึ่งหนุ่มหล่อกับสามสาวสวย
อืม อืมเขามาก กับสามสาวสวยนะครับ ก็มีมิวนิษฐานะครับ เจมมา เต้ยจรินพร แล้วก็จำได้ไหมคนขวาสุดใครน้องพายรินรดา
ใช่นะฮะก็
แต่งหน้ามา fierce มาก
อันนี้ก็เก๋นะเดือนนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะอ่ะไปต่อกันที่เดือน
เออ